ทุกคนคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเนยนาพาทุกท่านนะคะมาอยู่กันที่ไซต์งาน Emsphere ค่ะแต่ว่าเราอยากจะรู้กันแล้วนะคะว่าที่ไซต์งานนี้นะคะเขามีการเบิก OT กันยังไงนะคะเขามีการทำ OT กันยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันในไซต์งาน Emsphere กันได้เลยค่ะตามมาเลยค่ะ
จริงเราเป็นไซต์ที่ได้เริ่มในการตั้งแต่ทำงานเสาเข็มจนตอนทุกวันนี้คือทำเสา structure นะครับเพราะงาน OT ส่วนใหญ่งานเสาเข็มกับ structure มันก็มีพอมามีเยอะนะเพราะว่ามันต้องแข่งกับเวลาเพราะกำหนดวางแผนงานนะครับ ทีนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่อง OT ที่ผ่านมาเรื่องเสาเข็มเราก็เบิก กับผู้รับเหมาเราเสาเข็มโดยไม่มีปัญหานะครับก็พอประมาณก็ส่วนใหญ่ก็เลิกประมาณ2 ทุ่มอย่างเงี้ยนะครับเราก็เบิกได้นะครับ
ในตอนที่เบิก OT อะค่ะปกติแล้วจะเบิกแบบเขียนกระดาษหรือว่าเบิกผ่านแอปพลิเคชันของ
เอาผู้รับเหมาก่อนครับผู้รับเหมาเราทุกครั้งเราต้อง
MyPPS ค่ะ
request ผู้รับเหมาต้อง request ให้เรา request ว่าให้วันนี้จะทำ
อ๋อ
OT นะ
ค่ะ
2 คนเพราะทำงานต้องอยู่หน้างาน
ค่ะ
request 1 คน2 คนหรือ3 คนนะครับแล้ววันหยุดต้องอยู่กี่คนเพราะเทคอนกรีตเยอะๆต้องอยู่หลายคนนะครับ
อืม
เขา request มาให้เราสมมติ request มาทำวันนี้ประมาณ2 ทุ่มแต่ทำจริงไป3 ทุ่มพรุ่งนี้เขามาเขียนใน3 ทุ่ม
อ๋อ
เพราะเอาความจริงนะครับแต่ request ไปอาจจะไม่ถึงนะครับถ้าสมมติว่า
ค่ะ
OT ผู้รับเหมาเซ็นให้ไม่ทันหรือพวกเนี้ยเราจะทบไปอาทิตย์หน้าส่วน 15 วันก็ไม่เกิน
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
แต่เวลาเดียวกันเราก็เบิก PPS My PPS สครับเราก็จะคีย์เข้าไป
อ๋อก็คือคีย์ผ่านใน
ทำงานมากี่ชั่วโมง
MyPPS ใช่ไหมคะ
ครับและผมจะแอปพู
อ๋อ
แล้วก็จะไม่เราเช็คกับวันที่เราเบิกกับผู้เหมาด้วย มันตรงกันไม่มีประเด็น
เดี๋ยวเราจะมาถามนะคะคนที่อยู่ในไซต์ Emsphere กันนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะการเงินเป็นยังไง ทำไมเขามากระจุกกันอยู่ตรงนี้คะ <laughs> ทำไมเขาถึงมากระจุกกันอยู่ตรงนี้คะ <laughs> อ๋ออยู่โต๊ะข้างกัน <laughs> อยู่โต๊ะข้างกันสวัสดีค่ะนี่ตอนนี้เราอยู่กับสาวสวยไซต์นี้มีแต่สาวสวยอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เตยค่ะ
คุณเตยค่ะ การเงินมีปัญหาบ้างหรือเปล่าคะ
อ๋อก็มีบ้างค่ะเล็กน้อย <laughs>
มีบ้าง ปกติจัดการกับปัญหาการเงินยังไงคะ
ก็ไม่มีก็ไม่ใช้ค่ะ
<laughs> เหมือนกันเลยค่ะไม่มีก็ไม่ใช้อ่ะคุณเตยคะปกติแล้วเนี่ยมีการเบิก OT บ้างไหมคะ
เบิกค่ะเบิก
ก็คือเบิกตลอด
ใช่ใช่เบิกค่ะหลังเลิกงาน
แล้วปกติอะค่ะอย่างเวลาเบิก OT เนี่ยเรามีการเบิกยังไงคะในขั้นตอนเช่นเขียนกระดาษหรือเปล่าหรือว่าใช้ผ่านแอป MyPPS
ใช้เบิกผ่านแอปค่ะ
อืมก็คือ
ก็กรอกข้อมูลลงไปในแอป
ไหนๆก็คุยกันเรื่องแบบว่าสถานะทางการเงินแล้วมีแฟนไหมคะคุณเตย
ค่ะ
อุ๊ย มีแฟนแล้วว่ะ ปกติแล้วใครเป็นคนคุมเงิน
ไม่เกี่ยวค่ะเงินใครเงินมัน
เงินใครเงินมันไม่ใช่สิเงินแฟนก็เหมือนเงินเราเงินเราก็เหมือนเงินเรา
โอเคโอเค
สมมติว่าเราอยากได้ลิปสติกแท่งหนึ่งมีวิธีเบิกยังไงคะ
ก็บอกเลยบอกว่าอยากได้
โอ้ยสายเป็นสายแบบตรงไปตรงมาอยากได้ก็ขอเลยของก็มาถึงเลย
ถึงเลยค่ะ
ถึงเลยใช่ไหมคะ
ถึงเลย
นี่สินะที่เขาบอกว่าแค่ขยับปากก็ได้เลย
ต่อไปเลยค่ะคุณพี่อายค่ะ
โอเค ค่ะ ต่อเลยค่ะ มอมงมงต่อมอมงมงต่อสวัสดีค่ะพี่ไอายพี่ไอายค่ะมีสถานะทางการเงินเป็นอย่างไรบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ล่ะ <laughs> เงินเงินเพิ่งออกแล้วก็หมดไปแล้ว
ค่ะ เงินเพิ่งออกแล้วก็หมดไปแล้วแต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เข้ามาใหม่เพราะว่าจะถูกหวย
โอ้ใช่ค่ะขอให้ถูกค่ะ
ใช่ใช่ใช่ อ่าพี่ไอายค่ะมีแฟนหรือยัง
มีแล้วค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยลิปสติกมัสคาร่าเราหมดเรามีวิธีขอแฟนเรายังไงเรามีวิธีเบิกยังไงบ้างคะ
ก็ส่งไลน์ไปให้ดูบอกว่าอยากได้
หรือไม่ก็แบบแกล้งกดแชร์ใน Facebook เบา
บอกว่า เผื่อมีคนใจดี
ๆคอนเทนต์นี้ได้คอนเทนต์นี้ได้แล้วก็ปกติทำ OT หรือเปล่ามีการเบิก OT หรือเปล่าคะกับบริษัท
ของไอเป็นเหมือนเหมาอะค่ะ
ค่ะอ๋อ
ใช่ของ safety เป็นเหมา
อ๋อ safety เป็นเหมาก็เลยจะไม่ได้เบิก
ใช่ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรนะคะเบิกคุณเตยได้ <laughs> หรือไม่ก็ไปเบิกแฟน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่หนึ่งคะปกติแล้วเนี่ยเรามีการทำ OT บ้างหรือเปล่าคะ
มีครับของเรามี
บ่อยไหมคะ
ก็ ทำช่วงทุกวันเสาร์อะครับของผมจะเป็นทุกวันเสาร์
ของพี่หนึ่งจะเป็นทุกวันเสาร์แล้วอย่างนี้พี่หนึ่ง ใช้เป็นการเบิกแบบใช้กระดาษหรือว่าเข้าไปในแอปพลิเคชันของ MyPPS
ตอนนี้ใช้ MyPPS ครับ
ก็คือเราสามารถกรอกข้อมูลได้หมดรายละเอียดได้หมดในแอปพลิเคชันพี่หนึ่งหนูถามหน่อยแบบนี้แล้วนะคะเรามี OT แล้วเรามีเงินเดือนแล้วแบบนี้มีแฟนหรือยัง
มีแล้วครับ
มีแล้วถามหน่อยว่าใครเป็นคนถือเงิน
ของเราใช้วิธีกระเป๋าใครกระเป๋ามันครับ
<laughs> ของเราก็ใช้วิธีกระเป๋าใครกระเป๋ามันนะคะเราอยากได้มอไซค์เพิ่มแบบนี้จะมีวิธีเบิกกับแฟนเนียนๆได้ยังไง
ตัวนี้ยังไม่เคยใช้ครับเพราะว่าส่วนมากเราจะไม่ค่อยเรื่องเงินกันเท่าไหร่
อ๋อก็คือแบบเราสามารถใช้เงินเรา support ตัวเองได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะไปทำความเข้าใจกับเรื่องนี้กับผอ.นกกันเลยค่ะ การขอ OT ของบริษัทเราอะค่ะพี่นกขอยากไหมคะ
ขอไม่ยากค่ะ ก็ให้ทุกคนเข้าไปที่ MyPPS
เข้าไปที่แอปพลิเคชัน MyPPS ค่ะ จากนั้นไปที่เมนู Request นะคะ กดเครื่องหมายบวกเลือกเป็น Overtime Request ค่ะ แล้วก็เลือกวันที่เราต้องการจะขอ OT นะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆกรอกเวลาในการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก่อนการทำงานหรือว่า OT ระหว่างทำงานหรือว่า OT หลังทำงานค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกใส่เหตุผลค่ะ ว่าเป็น Contractor Request หรือว่า Project Manager Request นะคะ จากนั้นค่ะกด Save ค่ะ แล้วก็รอ PMPD อนุมัติค่ะ
แล้วก็สุดท้ายอยากให้พี่นกช่วยฝากอะไรถึงพนักงานหน่อยค่ะ
อยากให้คนที่มีสิทธิ์เบิก OT นะคะแล้วก็ อนุมัติ OT ให้ตรงวันจันทร์นะคะแล้วก็คือขอให้เบิกตามความเป็นจริงนะคะแล้วก็ ช่วยกันจะได้ช่วยกันประหยัด
งานดีสิ้นสุดโครงการ
วันนี้ค่ะ PPS ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะคะ ในเทปหน้าเราจะมีอะไรดีๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องเนยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ใจ เรื่องความรักเราก็ช่ำชองขยัน แต่ว่าเรื่องงานพอเห็นเป็นพุงเขาใส่ กล้าแกร่งทั้งกายและใจ